ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะ เหมือนเดิมเช่นเคย กะ พ่อพันธุ์ ในค่ายนะครับเนาะ ตัวสุดท้าย ครับผม Ranger จะทำการเดินทางนะครับเนาะ เดินทาง ครับผม กะก้อนเข่ากล้องนะครับเนาะกะ เอามาเบิ่งตัวตน กันก่อนครับผมก่อนที่ทำการ ย้ายค่าย นี่ครับ นกกำลัง เริ่มเต็มครับนี่ ก็มีน้ำ หัวน้ำหนาน้ำแก้มนิดๆน้อยๆครับที่บ่ทันเต็ม ก็ทายขนมาตอนนี้ก็ที่นี่ครับขนก็ล้น ก็ได้ 80 ถึง 90% นั่นแหละครับ เอาไป อยู่บ้านใหม่นะครับเนาะก็เอาไปต่อก็ได้ครับผมเอาไปเล่นเลย ก็ได้หรือจะเอาไปผสมก็ได้ครับเพราะว่านกตัวนี้ ก็ตามที่เขาลงคลิปให้คุณพ่อให้อาจารย์ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งนำกันก็ ผ่านแล้วครับผม เพราะว่าตะกี้มันบ่ได้ต่อนะครับเนาะอยู่ในกรงผสมมาโดนเติบแล้วก็ ทายขนก็มาอยู่เทิงชานโดนเติบยังบ่ทันออกสนามจริงหลายรอบปานใด ก็เอาออกไปเช็คเบิ่งให้ อาจารย์ให้คุณพ่อเบิ่งกับประมาณ4รอบแล้วครับ ก็ นี่นะครับตัวตนก้อนเขากล้อง นกแข็งแรงสมบูรณ์ดีคือเก่าแหละครับผมบ่มีตำหนิอีหยังทั้งสิ้น ก็สิรอตา คนเต็ม 100% ก็นี่แหละครับ 80% 90% แล้วล่ะนี่ก็สิมีน้ำเนี่ยครับเนี่ย น้ำหนาน้ำหูน้ำแก้มจักหน่อยที่ น้ำมันท้ายเบิดนี่นกก็เป็นลักษณะอกล่องเนาะครับเนาะ เจ้า Ranger เป็นสายโยนคูวิ่งคูครับผม เดินทางมื้อนี้ ก็นี่ครับกินดินดำดีครับผม ถ้วยหัวอาหารผมก็เอาออกครับผมเพราะว่าผมเอาอาหารเทลงไปในกล่องมาหั่น ก็เลยถอดออกไปแล้ว นี่ครับกินดินดำดี นี่ครับ ก่อนเข้ากล่อง ก่อนที่ย้ายค่ายนะครับเนาะ เจ้า Ranger เอา ย้ายค่ายแล้วครับผมมื้อนี้ ก็สิเหลือตัว เจ้าเอนโซตัวเดียวแหละครับผมตัวที่เขาเอาไปงานแข่ง ตัวที่เขาเอาออกงานแข่งมาล่าสุดก็สิเหลือตัวนั่นแหละครับที่เอาไปเล่นเหลือตัวเดียว ตัวนี้ก็ สิเดินทางมื้อนี้แล้ว ครับผม นกสวยงามแข็งแรงสมบูรณ์ตัวใหญ่ หางยาวอายุก็ประมาณ นกน่าจะ2 ปีกว่าแหละครับผมเป็น2 ปี3 ปีพุ่นละเพราะว่าตั้งแต่เขาได้มาเขาก็ ผสมไปเป็นปีๆแล้วเนาะ ก็ได้ลูกหลายตัวแล้วครับผม ได้ลูกหลายตัวแล้วล่ะ ครับนกนิ่งนะครับผม นิ่งๆเลยครับนกนี่ ก็อ่ะก่อนเข้ากล้องแล้วก็สิเทียบคู่เบิ่งก่อนครับผม เดี๋ยวเทียบคู่กับนกแม่เบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันสิคู่บ่ เดี๋ยวผมมาลองเทียบเบิ่งก่อนครับ ครับเดี๋ยวลองเอาเทียบนกแม่เบิ่งมันสิคู่บ่ ตื่นสังกะสีซ้ำอ่ะ คูคือเก่าแล้วครับ ตัวในกรงตัวแม่ครับผม พร้อมผสมครับครับนี่ เบิ้งครับผมเบิ้ง <laughs> เบิ้งครับ <laughs> นกมันพร้อมผสมคักแล้วครับผม ก็สิได้หาพ่อพันธุ์ตัวใหม่แหละครับเฮามันผสม นะครับสเต็ปขา ครับผม ประมาณนี้ครับ นกแม่เฮากับพร้อมผสมคักแล้วตัวนี้ กะลูกบาโก้แล้วครับผมเก็บไว้ตัวเดียวตัวสุดท้ายพร้อม มีแต่ลูกตัวสุดท้ายเลยครับนี่ นะครับ พร้อมผสมคักแล้วอันนี้ลูกบองหลาครับผม ลูกเจ้าบองหลาตัวสุดท้ายเป็นตัวแม่นะครับเนาะ นี่ก็ลูกเจ้าบาโกกับแม่ J18 กับตัวเดียวตัวสุดท้ายครับเหลือไว้ นี่แหละครับลูก Ranger นี่ครับลูกสาวมัน กับแม่หลาน 10K นะครับเนาะนี่ ลูก Ranger แล้วก็แม่พันธุ์หลักเขานี่ครับแม่ J18 นี่ แข็งแรงสมบูรณ์ดีครับผมนกไทยเต็มแล้ว ผักไทยขนมาเป็นจากว่าจากเดือนครับนี่ นกตัวใหญ่ๆครับนี่นกแม่ ก็อายุก็สิประมาณมั้ง 2-3 ปีแหละครับนกแม่เนี่ย นี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับผมแม่พันธุ์หลักเขา นี่แหละครับเป็นแม่พันธุ์หลักนะครับเนาะ ส่วน นี่ครับแม่พันธุ์หลักเขาส่วนมูนี่มันเป็นลูกนี่ครับเป็นลูก Ranger นี่ลูกตัวที่เขาสิส่งไปเมื่อนี้ครับผมนี่ กล้องมืดแน่จังหน่อย นี่ครับลูก J18 นี่ครับ กับบาโก้02ครับผมตัวนี้น่าจะเป็น02พอ01เขาแบ่งไปแล้ว แม่นครับตัวนี้02ตัว01คู่เกิดมันผมแบ่งไป7ใบเทา5ใบแดง ก็ได้เฉลยมันเป็นรอยเลยเดี๋ยวปะเนี่ยผมว่า แต่ว่าเจ้าของเก่าตอนนั้นส่งมาบอกว่าได้30-40เลยแหละครับ คู่เกิดมีผลงานชัดเจนครับตัวนี้ เด่นง่ายปากเบาอยู่ครับนี่ นี่แหละครับก็ เก็บไว้ซี่เมียนี่แหละครับผม นกก็จะพร้อมผสมแน่แล้วครับผม กำลังขึ้นแล้วครับผมนกแม่นี่ เรียกคูเรียกคูเลยครับนี่ นี่ครับเรียกคูเรียกคูสเต็ปเขา ตัวนี้เป็นแม่มันจะเป็นโยนคูครับผมหลักๆมันเป็นโยนคูแล้วก็ เหียกสลับคูตัวนี้ เขาต้องหาตัวพอไม่นะครับผมมาทับบาดนี้ ตัวนี้เขาก็จะเดินทางไป ครับผม จะได้เอาเข้ากล้องนะครับเนาะ ครับผมก็จะ ขออนุญาตนะครับเนาะเดี๋ยวต้องได้จับแล้วครับผมจับแล้วก็ต้องตัดสายหลังไว้แล้วก็จะได้ เอาสายหลังไว้ทั้งกล้อง เขาก็จะได้เอามันเข่ากล้องนะครับเนาะ อกลองอีกตั้งหากครับนี่เจ้า Ranger อ่ะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอานกเข่ากล้องเลยแหละครับ ครับผมก็ เข้ากล้องเรียบร้อยนะครับเนาะเดินทางครับผม ก็จะไปล้อรถเลยแหละครับเฮาก็ การส่งนกของผมนะครับเนาะก็เดินทางจากหมู่บ้านไปส่งอยู่อำเภอครับเพราะว่า รถส่งไก่หรือว่าส่งนกเนี่ยนะครับเนาะเพิ่นสิเลียนตาม จุดอำเภอ แต่ละจังหวัดนะครับเนาะเพิ่นสิเลียนเอาน้ำอำเภอก็คือ เขาจะไปนัดอยู่ในอำเภอเขาก็ สิเป็นปตท.หรือว่าหน้าที่ว่าการอิหยังประมาณเนี่ยครับตามที่ ตามเส้นทางหลักๆล่ะครับผมจังบ้านเฮาคัน อยู่ติดเส้นทางหลักๆจังซี่เฮาก็ส่งปากทางหมู่บ้านก็ได้ครับผม แต่ว่าบ้านผมมันอยู่ไกลอยู่ในหลืบ <laughs> อยู่ไกลอำเภอประมาณ12กิโลพุ่นล่ะครับ12-13กิโล ไปกลับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเนาะก็ ครับผมก็จะได้ทำการเดินทาง แล้วครับเมื่อนี้เฮา ก็ โทรนัดรถเรียบร้อยครับผมก็จะได้ไปรอเพิ่นเลยล่ะ เข้าอำเภอแล้วครับผม แล้วก็รายละเอียดของค่าส่งนะครับเนาะส่วนมากถ้า ภาคอีสานไปหาภาคกลางจะประมาณ 400-500 นะครับเนาะ 400-500 แล้วก็ ถ้าภาคใต้ลงไปก็สิ700ขึ้นแล้วครับผม7-8เป็นพันพุ่นละครับผม ตามที่ผมเคยส่งก็1ใบเท่า 1,000 พุ่นละ ตามที่ผมเคยส่งนกลงใต้นะครับเนาะ ครับ ก็ที่เหลือนี่แหละครับ <laughs> เหลือแตนกแม่เลยเฮาบาดเนี่ย เหลือแตนกแม่ซี่แม่ นี่นะครับนกก็สิพร้อมผสมทั้งเบิดแล้วครับ4ตัวเนี่ย แล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเนาะสนใจลูกบองหลาอยู่ก็ ผมก็เปิดราคานะครับเนาะไว้35ใบแดง นะครับเนาะ35ใบแดงก็จะเปิดนะครับคันได้แบ่งก็คือแบ่งตัวเดียวครับผม คันได้แบ่งลูกบองหลา ลูก Ranger ผมก็จะว่าจะเก็บไว้อยู่ แต่ว่าคันมีอาจารย์สนใจตัวนี้นะครับเนาะก็จังว่ากันครับผม เบิดแล้วครับผม เหลือแตนกแม่ครับบาทเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้ครับกับคลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปได้นะครับเสด็จคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก้ามานี่กับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ